สวัสดีครับอาจารย์เคครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สุวรรณชัยกับช่องของ Super Model Networks นะครับอาจารย์เคครับนะครับโครงการดีๆอย่างเงี้ยครับฝากแนะนำนิดนึงนะครับอาจารย์เคนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อเต็มนะครับธนธรรมกันหาวัฒนะ
ครับ
ครับเรียกกันสั้นๆว่า K ครับในนามบริษัท Made It Happen International จำกัดครับ ผม
Make it happen
International จำกัด
โอ้นะครับถือว่านะครับจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆเกิดขึ้นเป็นความความหมายอย่างนั้นใช่ไหมครับ
นะครับ ครับก็หมายความว่าทุกอย่างเป็นไปได้ประเด็นอยู่ที่ว่าเราต้องทำให้มันเกิด
ครับ นะครับทีนี้ในวันนี้นะครับอาจารย์เคนะครับได้สร้างสิ่งดีๆให้กับนักธุรกิจไทยก็คือสร้างให้มันเกิดกับโครงการในวันนี้ขยายความนิดหนึ่งครับ
นะครับ ครับ อ๋อบังเอิญงานนี้เราได้มีโอกาสนะครับมาใช้คำว่ารับภารกิจนะครับกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือเรียกกันสั้นๆว่ากสอ
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งซึ่งได้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อ สนับสนุน
ครับ
นะครับให้กับผู้ประกอบการไทย เอส เอ็ม อี มีความเตรียมพร้อมเข้าสู่ตลาด
อ๋อ อือฮึ
เอ อี ซี
หมายความว่าโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลด้วย
ครับก็คือว่าจัดรัฐบาลตัวเองครับ
อ๋อนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังนะครับจะก้าวเข้าสู่
อือฮึ
เอ ซี นะครับในส่วนนี้นะครับจะเป็น
อือฮึ
เอส เอ็ม อี
ใช่ครับ
ทำไมเราต้องก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ครับ
ก็เอาง่ายๆก็เพราะ เออีซี
ครับ
กำลังจะมาหาเรา ในสองปีข้างหน้าครับ
ใช่ครับอาจารย์ครับแค่สองปีเองเอออือฮะ
ใช่ครับอืมครับเพราะฉะนั้นเรา
ครับ
ไม่ว่าเราจะเราจะไปหาเขาหรือเขายังไงคือเราต้องเจอเขาแน่นอน
อืม
นะครับเมื่อเราเจอเขาหรือเขาจะมาหาเราเนี่ย
ครับ ครับ
เราคือต้องมีการเตรียมความพร้อมได้แล้ว
อ๋อ
อืมครับ
หมายความว่าอันนี้จะเป็นปฏิบัติการเชิงรุก
ใช่ฮะประมาณเช่นนั้น
ถ้าเขาไม่มาหานะครับถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่รุกเข้าไปเข้ามาถล่มเราแน่ว่างั้นเถอะ
แน่นอนเพราะเราต้องเตรียมเตรียมรับด้วย
อือหือ
นะครับเตรียมรับทั้งรุกแล้วก็ทั้งรับ
อ๋อนะครับในโครงการนี้นะครับที่จะพุ่งเข้าสู่
ครับผม
เอ อี ซี สิบประเทศ
ครับ ครับ
สิบประเทศถูกไหม
สิบประเทศเลยครับ
โอ้อีกหนึ่งความสุดยอดครับนะครับมีวัตถุประสงค์ยังไงครับเพื่อให้นักธุรกิจ
อือฮึ
เอส เอ็ม อี ของเราก้าวเข้าไปอย่างนี้ครับ
ก็วัตถุประสงค์ก็ชัดเจนนะฮะเพื่อเราจะได้ ผมเขาอยากจะซ้ำคำพูดคือเขาว่าเตรียมความพร้อมแต่เขาว่าเตรียมความพร้อมในเรื่องอะไร
ครับ ครับ
ในเรื่องของธุรกิจ
อืมครับ
นะครับพร้อมทุกหน่วยหน่วย ทุกมิติที่ต้องเกี่ยวข้องทางด้านธุรกิจ
อืม อือหือ
นะครับเช่นการตลาด
ครับ
บัญชีการเงินการขาย
ครับ ครับ ครับ
สร้างแบรนด์ โลจิสติกเป็นต้น
อ๋อ อ๋อโดยเฉพาะวันนี้นะครับเราพูดถึงคำว่า
ครับ
branding เป็นการสร้างแบรนด์
ใช่ฮะอย่างวันนี้ก็เป็นหลักสูตรของการสร้างแบรนด์ไทยเข้าสู่ เอ อี ซี
สร้างแบรนด์ไทย
ไทยเข้าสู่ เอ อี ซี ครับผม
อ๋อนะครับขยายความสัมพันธ์ของความว่าแบรนด์นิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ความสำคัญของแบรนด์ ทางข่าวสารผมว่าทุกท่านคงเข้าใจ
ครับ
นะครับแต่ว่าอาจจะเข้าใจในหลายๆ definition หรือหลายๆความหมาย
อืมครับอาจารย์ครับ
นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าผมว่า เอส เอ็ม อี ไทยอาจจะเข้าใจ ไม่ครบขบวนการ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าท่านได้เข้าใจคำว่าความหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรู้วิธีการสร้าง
ครับ
ตัวแบรนด์นี้โอกาสก็จะแบบสู่กับพวกเราที่เป็นเอส
อืม
เอ็ม อี ไทยด้วยกัน
จริงๆแล้วความว่าแบรนด์นะครับนอกจากนะครับจะเป็นความทรงจำของคนไทยเราแล้ว
ครับ ถูกต้องครับ
เรากำลังจะก้าวเข้าสู่อีกสิบประเทศทำยังไงความทรงจำที่ดีๆนั้นนะครับความหมายที่ดีๆนั้นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในแบรนด์นั้น
ครับ อือฮึ
จะเกิดขึ้นกับอีกสิบประเทศซึ่งตรงนี้นะครับที่เรามาเรียนกันทุกคน
ครับ
มีความสำคัญมากๆอยากจะทิ้งท้ายอะไรกับนักธุรกิจไทยกับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของนะครับการทำธุรกิจไทยก้าวไกลสู่
ใช่
เอ อี ซี ครับ
ครับก็ประเด็นแรกเลยนะครับต้อง
ครับ
พยายามเรียนรู้
ครับ
นะครับพยายามหาข้อมูลนะฮะ
ครับ
เสริมปัญญา
ครับ
นะครับทางด้าน ความรู้ของเกี่ยวกับ เอ อี ซีและธุรกิจของเราที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง
อื ม อือฮึ ครับ
นะครับ เอ่อเรียนรู้ที่ไหนอย่างไรแน่นอนข้อมูลผมว่าเต็มบ้านเต็มเมือง
อือฮึ
นะครับอย่าว่าเต็มบ้านเต็มเมืองเลยทั่วโลกก็มี
ครับ
นะครับ Google ก็มีอะไรก็มีหมดนะครับแต่ที่สำคัญคือว่า
ครับ ครับ
เรียนรู้แล้วต้องเอาให้เข้าใจ
อือฮึ
นะครับเข้าใจแล้ว
อือฮึ
ก็ต้องให้เข้าถึง
อือฮึ
เข้าถึงแล้วสุดท้ายก็ต้องพัฒนา
อ๋อครับ
นะครับถ้าถ้าทำได้แบบนี้
ครับ
โอกาสน่าจะเป็นของเรานะฮะจำไว้นะฮะเข้าใจเข้าถึงพัฒนาตรงตามพระราชดำรัสของในหลวงเลย
เข้าใจเข้าถึงและพัฒนา
พัฒนาครับ
นะครับวันนี้นะครับได้คุยกับอาจารย์เคนะครับได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับนะครับเล็กๆที่จะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี แต่ว่าความรู้นั้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสามารถเข้ามาร่วมอบรมได้นะครับกับ Make It Happen
Happen ครับ
นะครับจะติดต่ออาจารย์เคนะครับหรือว่านะครับติดต่อ Make It Happen นะครับได้ตามเบอร์โทรที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี้วันนี้ดีใจอาจารย์เคให้เกียรติกับรายการของ
ครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติเช่นกัน
Super Model Network
ครับครับ
ยังไงมาร่วมสนุกกับเราบ่อยๆมาให้ความรู้นะครับกับนักธุรกิจของไทยขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ